สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมนะครับ หรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับ คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะครับ เราจะมาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดปีมะแมท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่าน การเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ และการจากไปของสิ่งเดิมๆนะครับ สำหรับคนเกิดปีมะแมหรือว่าคนเกิดปีแพะทั้งหลายนะครับ ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับ จะพูดถึงดวงการงานที่เรียกได้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยเผชิญกำลังจะผ่านพ้น กำลังจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เดิมๆ ผ่านพ้นเปลี่ยนผ่านไปสู่การเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ใครที่เคยเจออุปสรรค เคยเจอปัญหาในเรื่องงาน หรือว่าในธุรกิจที่ทำอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีที่สถานการณ์เป็นปีที่ปัญหาต่างๆดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้น ต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้นทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ การทำงานมีคนคอย support มีคนคอยหนุนหลังคุณอยู่นั่นเองนะครับมีการเติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่มีความก้าวหน้านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นนะครับไพ่ Temperance ใบนี้จะพูดถึงการที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะก็ยังคงจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่จะต้องรับมือจะต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับแต่ก็ไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงนะครับขอเพียงแต่คุณนั้นตั้งสติให้ดีนะครับเวลาเจอปัญหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หากคุณตั้งสติให้ดีนะครับคุณก็จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาได้อย่างแน่นอนนะครับไม่มีอะไรต้องกังวลใจไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับไพ่ใบนี้นะครับยังจะพูดถึงการเติบโตการเปลี่ยนแปลงนะครับการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานโดยเฉพาะใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานนะครับมีเกณฑ์ได้ย้ายงานได้เปลี่ยนงานไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนค้าขายการค้าการขายจะฟื้นตัวจะดีขึ้นนะครับการเจรจาธุรกิจการตกลงการต่อรองใดๆก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้างแต่สามารถที่จะตกลงต่อรองกันได้ขอเพียงแต่คุณนั้นรู้จักที่จะยืดหยุ่นหรือว่าประนีประนอมกับบางสถานการณ์ที่เข้ามาคุณก็จะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งหลายนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานมีการเติบโตในหน้าที่การงานที่ทำมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับแต่การงานของคุณก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่นั่นเองนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับมีเรื่องให้ต้องแก้ไขต้องจัดการต้องรับมือบ้างแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะเป็นปีที่คุณได้ปลดปล่อยความสามารถปลดปล่อยศักยภาพนะครับปัญหาใดๆที่เข้ามาคุณจะรับมือได้แก้ไขได้จัดการได้ด้วยสติและปัญญาที่คุณมีขอเพียงนั้น ขอเพียงแต่คุณนั้นไม่ตกใจไม่หวั่นไหวไปกับสถานการณ์นะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมสำหรับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานแล้วโอกาสจะเป็นของคุณนะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงการเงินของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตริย์คนเกิดปีมะแมนะครับหรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไพ่หกดาบไพ่เก้าเหรียญและไพ่เก้าถ้วยจะพูดถึงดวงการเงินของคนเกิดปีมะแมที่การเงินมีเกณฑ์จะดีขึ้นกว่าในปีที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจจะเป็นปีที่หลายคนพบกับปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าพบกับอุปสรรคทางการเงินบางคนเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับเงินทองเข้ามาเท่าไหร่ก็รั่วไหลออกหมดเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่หรือหากใครที่อาจจะการเงินติดขัดการเงินขัดสนในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าการเงินจะดีขึ้นการเงินจะคล่องตัวขึ้นไพ่เก้าเหรียญจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวคนเกิดปีมะแมจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือการเงินดีไม่มีติดขัดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นปีที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมก็ว่าได้นะครับลงทุนทำอะไร ก็มีแต่จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเป็นปีที่ดีในการลงทุนของคนเกิดปีมะแมก็ว่าได้แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนร่วมกับคนอื่นนะครับการลงทุนร่วมกับคนอื่นการให้ผู้อื่นยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนถ้าใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นี้แนะนำให้ทำคนเดียวนะครับจะเหมาะกว่าไพ่เก้าเหรียญจะพูดถึงการเงินที่โดดเด่นของคุณต่อเมื่อคุณได้ลงทุนหรือว่าลงมือทำอะไรคนเดียวหรือว่าอาจจะเลือกธุรกิจที่สามารถที่จะทำคนเดียวได้จัดการคนเดียวได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นปีที่ถามว่าเป็นปีที่ดีไหมก็ต้องตอบว่าเป็นปีที่ดีแต่ก็จะต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบจากผู้คนในเรื่องเงินได้อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมครับต้องบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งโอกาสก็ว่าได้นะครับไพ่เก้าเหรียญและไพ่เก้าถ้วยครับจะพูดถึงโอกาสของคนเกิดปีมะแมโดยเฉพาะโอกาสที่มาจากการพบปะผู้คนการเจรจากับผู้คนหรือว่าอาจจะไปประชุมงานไปติดต่องานแล้วพบกับผู้คนที่นำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดปีมะแม หากเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้างครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามานะครับไม่ว่าจะมาจากช่องทางใดก็ตามก็ขอให้อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับปีนี้เป็นปีที่คุณนั้นจะมีโอกาสได้เก็บออมมีโอกาสได้เก็บเงินเพราะฉะนั้นขอให้ มุ่งมั่นตั้งใจเก็บเงินใช้จ่ายเงินอย่างมีสติครับแล้วคุณจะมีการเงินที่ดีมีอนาคตทางการเงินที่ดีนะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนที่เกิดในปีมะแมหรือว่าคนที่เกิดในปีแพะนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนะครับหรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนะครับมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึง การพบกับสถานการณ์ที่เป็นข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะแมนะครับจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับบางคู่ได้แต่งงานบางคู่ได้มั่นหมายบางคู่ได้พบรักนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งข่าวดีนะครับเป็นปีแห่งข่าวดีปีหนึ่งก็ว่าได้นะครับแต่นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของสถานการณ์บางอย่างที่จะ กระทบจิตใจหรือว่าเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณนะครับจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่มีทั้งเรื่องดีๆและก็มีทั้งเรื่องที่จะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์เกิดขึ้นครับมาดูคนที่กำลังอยู่ในสถานะคบหากำลังดูใจกันอยู่ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในปีนี้นะครับจริงๆแล้วถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ราชาแห่งถ้วยหรือว่าไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเมื่อมีไพ่ราชาแห่งถ้วยขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังคือการที่จิตใจเราเนี่ยหากไม่มั่นคงหรือว่าจิตใจอ่อนไหวไปตามสถานการณ์บางอย่างจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนั้นๆมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีเวลาเจอปัญหาหรือว่าเจอบททดสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หากหนักแน่นจะผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้แต่หากไม่หนักแน่นหรือว่าจิตใจอ่อนไหวอ่อนแอไปตามสถานการณ์ก็มีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์นอกจากจะไม่พัฒนาแล้วก็อาจจะ ต้องลดถอยสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเจอทั้งข่าวดีที่เข้ามาบางคนมีเกณฑ์ได้มั่นหมายบางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับและบางคนจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องเผชิญกับบททดสอบทางความสัมพันธ์บางอย่างนะครับเรียกได้ว่า หากคุณผ่านไปได้ก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกแต่หากผ่านไปไม่ได้จะกลายเป็นปัญหากลายเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจแล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันหรือเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ระหองระแหงกันก็เป็นได้นะครับโดยเฉพาะในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้เมื่อมีไพ่สองเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการมีปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งแต่ไม่เลิกลากัน เป็นลักษณะของปัญหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความกินแหนงแคลงใจละหองละแหงกันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะแมก็ต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีด้วยนะครับ คนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมถ้าเป็นคนโสด ต้องบอกว่าในปีนี้คนเกิดปีมะแมที่เป็นคนโสดถ้าเจ้าชะตาเป็นหญิงมีเกณฑ์จะพบกับชายที่มีอายุมากกว่านะครับ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้เช่นกัน ถ้าเป็นชายมีเกณฑ์ที่จะพบกับหญิงที่มีอายุน้อยกว่านะครับ ก็เป็นได้นะครับ คนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแม หรือว่าผู้ที่เกิดในปีแพะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับ สำหรับวันนี้ครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดปีมะแมหรือว่าผู้ที่เกิดในปีแพะทั้งหลายนั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญา บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า